สวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับ สรุปผลการแข่งขันนักชกไทยในศึกวันลุมพินี ยี่สิบสาม ครับประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับรายงานผลกับผมแอดมินบีมครับ สัปดาห์นี้ครับนักสู้ไทยลงแข่งขันทั้งหมด เจ็ด คู่ครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เป็นทางด้านของคมเพชร แฟร์เท็กซ์ครับนักชกไทยครับเจอกับฮัวเซียวหลงครับนักชกจากจีนครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งครับรุ่นสตรอเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับเรียกว่า ต้นต้นนี่คมเพชรแทบจะจับทางไม่ได้ครับ ฮัวเซียวหลงนักชกจากจีนนี่ เท้าไฟเหลือเกินครับแก footwork เร็วครับ เรียกว่าจับทางเกือบไม่ได้ครับคมเพชรครับพลังเกมแกก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า ช่วงยกแรกนี่ ขาเหมือนตะคริวจะขึ้นครับทำให้ไม่ค่อยได้เตะฮะจะเน้นออกหมัดซะเป็นส่วนใหญ่ครับบวกกับจังหวะของทางด้านนักชกจากจีนรายนี้นี่ เต้น footwork เร็วเหลือเกินครับ จับเป้าค่อนข้างยากครับแต่ก็ทำได้เต็มที่ครับวันนี้ถือว่าค่อนข้างต่อยได้ดีละเอียดพอสมควรครับ สำหรับคมเพชรครับ นี่ครับแข้งขวาทำงานครับแผลโคราชเตะโอ้โห แหมมีมีทุกรูปแบบจริงๆครับทางด้านของฮัวเซียวหลงครับนักชกจากจีนนี่ฮะ เร็วจริงครับแต่ว่าความแม่นยำนี่ดูว่าคมเพชรจะหนักกว่าแล้วก็เร็วกว่าครับ รวมถึงออกอาวุธเข้าเป้ามากกว่าด้วยครับ ยกสองยกสามคมเพชรก็เริ่มออกอาวุธเร็วขึ้นครับทำได้ดีขึ้นครับทำให้รูปเกมทุกอย่างนี่ก็เรียกว่าเข้าทางคมเพชรหมดเลยครับ ยกไปแล้วนี่ก็ กรรมการรวมคะแนนครับชูมือให้ทางด้านของคมเพชร แฟร์เท็กซ์ครับ นักชกจากไทยเราครับเอาชนะคะแนนไป เอกฉันท์เลยครับ ประเดิมสวยฮะไปต่อกันที่คู่สองครับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ ไอ้หนุ่มกำปั้นหนักครับเจอกับมังกรทออ่ามังกรบูมเด็กเซียนครับ นักชกไทยด้วยกันครับกติกามวยไทยรุ่นรุ่น catchweight ครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ครับ เดิมจะต่อย หนึ่งร้อยสิบหก ครับแต่ว่า เจ้ามังกรนี่มาเกินครับโอ้งัดศอกซ้ายหงายเลยครับทรงชัยน้อยครับคน เดี้ยงไปแล้วครับโอ้นี่ ยกสองครับโดนนับแปดไปหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวก็ไฟนี้นี่ ทรงชัยน้อยเสียเปรียบรูปร่างแล้วก็แบกน้ำหนักร่วมๆเกือบเกือบจะสี่ปอนด์เลยครับ แต่ว่ามังกรนี่มาเกินเยอะครับโอ้แต่เล็กแต่ใจก็ใหญ่ครับดูแกบวกแรกสิครับดูฮะ โอ้เอาเรื่องจริงๆครับทรงชัยน้อยครับเนี่ยครับ ยกสองโดนนับยกสามแกเร่งครับ เร่งพยายามที่จะเอานับคืนครับจนนี่ฮะเป็นจังหวะที่มังกรบุกบุกเข้ามาครับ ทรงชัยน้อยก็ เกี่ยวคอได้ก็โหนตีโหนแทงไปเรื่อยครับ กรรมการดูแล้วไม่ชัดเจนก็มาแกะแยกออกครับ จนมาประจวบเหมาะกับได้จังหวะกระโดดเข่าลอยครับเป็นจังหวะปิดเกมครับโป้งามเหลือเกินครับจังหวะนี้ของทรงชัยน้อยครับ ตอนแรกเหมือนจะลุกขึ้นมาครับแต่มังกรนี่กรรมการเช็คดูแล้วว่าตายังลอยแล้วเดินยังมีเอียงกรรมการก็เลยยุติการชกไปเลยครับโป้เป็นไปได้จริงๆครับนี่ฮะ โดนนับก่อนสุดท้ายพลิกกลับมาเอาชนะน็อกนี่มีให้เห็นกันบ่อยจนชินแล้วครับในศึกวันลุมพินีครับ เหลือเชื่อจริงๆครับนี่ครับแม่ เป็นทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ พลิกกลับมาเอาชนะน็อกได้ได้ในยกที่สามครับหลังจากที่ยกสองนี่แกโดนนับแปดไปครับ ไฟนี้ยังนอกจากค่าตัวแล้วครับยังได้โบนัสเพิ่มอีก สามแสนห้าหมื่น บาทครับแม่ตัวตึงจริงๆครับสำหรับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับไปต่อที่คู่ที่สามครับโชคดี แม็กจันดีครับนักชกไทยครับเจอกับหนุ่มสุรินทร์ ช.เกตุวีณาครับนักชกไทยด้วยกันครับ ต่อยกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ ประเภท ตัวเล็กๆครับออกอาวุธกันเร็วๆครับ สับนี่ครับแต่วันนี้โชคดีก็ สีผมมาจับเลยครับดูครับ พยายามที่จะเน้นออกอาวุธเยอะครับแต่ว่า จังหวะออกอาวุธเข้าเป้าแล้วก็ความแม่นยำนี่กลายเป็นหนุ่มสุรินทร์ทำได้ดีกว่าครับ มีจังหวะต่อยหมัดแล้วก็โยนเข่าสวยๆครับ เล่นเอาโชคดีนี่ก็กระเด็นกระดอนไปหลายจังหวะครับ ก็ความตั้งใจเกินร้อยครับทางด้านของโชคดีครับแต่วันนี้อาจจะโชคไม่เข้าข้างครับกลายเป็นว่า หนุ่มสุรินทร์นี่ออกจังหวะได้ดีกว่าครับแล้วก็ คุมเกมเอาไว้ได้ครับจนกระทั่ง นี่ฮะเข้าสู่ช่วงปลายยกครับก็ ระฆังลั่นแล้วสุดท้ายครับ กรรมการรวมคะแนนครับชูมือไปที่หนุ่มสุรินทร์ ช.เกตุวีณาครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์เลยครับ เบียดไปนิดนึงครับไปต่อที่คู่สี่ครับเพชรลำพูนหมวดดับลำปางครับเจอกับปตักเอกซินบีมวยไทยครับ ต่อยกันกติกามวยไทยครับรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ ก็แลกเดือดกันพอสมควรเหมือนกันครับปตักเอกนี่ดูว่ารูปร่างจะดูหนากว่าครับ ใส่ครับศอกหมัดนี่แหละฮะเป็นหลักครับแต่ดูว่าฟันแล้วนี่มันไม่เข้าเป้าอะฮะ คือเหมือนกับแบบ คู่ต่อสู้เห็นครับพอเหมือนกับเก่งง้างมานี่กลายเป็นว่าเพชรลำพูนนี่หลบได้ครับ แต่ก็มีจังหวะที่โดนเหมือนกันครับ แต่ว่า จังหวะหลักเหลี่ยมนี่เพชรลำพูนครับ ช่ำชองกว่าครับเพราะว่ามาต่อยในวันลุมพินีนี่หลายไฟแล้วครับ เริ่มจะชินกับกติกาแล้วก็ชินกับจังหวะต่อยสามยกนวมเล็กของวันลุมพินีครับ นี่ครับมีศอกครับโอ้โหแกเริ่มโชว์ครับช่วงปลายยกสามครับเพชรลำพูนครับ จังหวะนี้ก็ หาจังหวะจะนี่ลันม้วนแผ่นดินครับเกือบร่วงครับโดดเข้าลอยอีกทีนี่อีกทีโอ้โห พยายามจะปิดเกมช่วงปลายยกสามครับแต่มันไม่เข้าเป้าครับถ้าเข้าเป้านอกได้ก็มีโอกาสคว้าโบนัสเหมือนกันนะจังหวะสักครู่นี้ครับสุดท้ายครบยกแล้วครับ เป็นทางด้านของ เพชรลำพูนหมวดดับลำปางครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์อีกหนึ่งคู่ครับ ต่อที่คู่ห้าเลยครับ เพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ครับ เจอกับสเตฟานเออร์ไวครับนักชกจากสกอตแลนด์ครับต่อยกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ จับตาดูครับว่า แรกๆนี่เพชรทองแกก็จะเอาอยู่นะฮะ กะจะปิดเกมครับแต่กลายเป็นว่าสเตฟานแกก็เอาตัวรอดได้ครับ ในช่วงจังหวะยกแรกนี่พยายามที่จะคุมจะคุมจะเอานะฮะแต่สุดท้ายนี่เอาไม่ได้ครับดูครับสเตฟานแกก็โอ้ยนักชกจากสกอตแลนด์รายนี้นี่ก็แม่ออกอาวุธได้คมเหลือเกินครับ มีเหลี่ยมด้วยแม่เก๋าจริงๆครับสเตฟานครับจากสกอตแลนด์ครับ จับตาดูครับคุณผู้ชมครับ จะมีจังหวะที่ แม่แก โยกหลอกแล้วก็ต่อยหมัดนี่เล่นเอาเพชรทองหงายเก๋งเลยครับ จับตาดูที่ดีจังหวะโอ้จระเข้ฟาดหางเกือบไปครับ ดีว่าจังหวะมันไม่ลงล็อกสักเท่าไหร่ครับ นี่ครับเป็นจังหวะที่เพชรทองโอ้โดนหวดก้านคอเอียงเลยครับแม่ โอ้โหเกือบไปครับจังหวะสักครู่นี้ครับกดมาเสียบ เตะเที่ยวโหการคออีกแล้วครับ จังหวะนี้ก็กระโดดต่อยหมัดขวาล่วงเลยครับแม่นี่ฮะ เพชรทองไหวไหมครับยังลุกขึ้นมาครับการนับครับ นับแรกยังไหวครับพยักหน้าสู้ได้ครับ จากนั้นครับสเตฟานก็ ไม่ปล่อยโอกาสทองครับพยายามที่จะเร่งครับ ต่อยหมัดสลับกับการ ต่อยหมัดซ้ายขวากับ การเกี่ยวขาต่อยหมัดโอ้นี่ครับเอียง ขาเชือกเลยครับโอ้โหเอาครับ นับที่สองไปแล้วครับ สถานการณ์โคม่าแล้วฮะทางด้านของเพชรทองครับโดนไปสองนับในยกที่สองครับ ยกแรกจะเอาครับสุดท้ายในยกสองโดนเข้าเหมานะน่าจะ เป็นเกมที่ยากครับโดนไปสองนับแล้วในยกสองครับดูว่ารอดไม่รอดครับเพชรทองครับโดนอีกแล้วเอียงเอียงโอ้เรียบร้อยเลยครับแม่ อันนี้เป็นไปได้จริงๆครับยกแรกเหมือนจะจะกินครับโอ้นี่ครับคนที่ถือธงชาติได้คุ้นไหมครับ นิโคครับที่เพิ่งน็อกเมืองไทยไปเมื่อศุกร์ที่แล้วครับ มาจากค่ายเดียวกันครับกับสเตฟานครับ นักชกจากสกอตแลนด์ด้วยกันครับเป็นสเตฟานชนะไปพร้อมกับคว้าโบนัสไป สามแสนห้าหมื่น บาทครับ มาต่อที่คู่หกครับเบ็คแฮม บิ๊กวินแชมเปี้ยนยิมครับนักชกลูกครึ่ง ญี่ปุ่นไทยครับ เจอกับแอนตัน แอร์ชอปครับนักชกจากเบลเอ่อเบลเกเบลเกเรียครับ ในกติกามวยไทยรุ่น catchweight ครับหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์เลยครับ มวยใหญ่ๆยักษ์ๆครับออกอาวุธหนักๆครับ อ่า จังหวะออกอาวุธของ เบ็คแฮมนี่ก็เนียนตาเหลือเกินครับ หน้าที่ แอนตันจะ เบลเกเรียนี่ก็แกก็สู้ดีเหลือเกินครับ แต่เป็นรองจังหวะอยู่นิดเดียวครับ นี่ครับ กระโดดโยนเข่าอีกทีหนึ่งครับแหม มวยใหญ่ๆนี่อาจจะดูว่าออกอาวุธช้าเดี๋ยวออกแล้วหนักๆครับ ก็ภาพรวมสุดท้ายแล้วครับก็ เป็นทางด้านของเบ็คแฮมครับ บิ๊กวินแชมเปี้ยนยิมครับลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงเลยครับ ไปลุยกันต่อครับคู่ที่เจ็ดคู่สุดท้ายครับ ไอ้ตับหวานแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับแม่ทักทายครับกระโดดเตะสูงเลยครับเจอกับก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยครับ นักชกไทยด้วยกันครับต่อยกติกามวยไทยรุ่น catchweight ครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับนี่ก็เป็นไฟที่ทั้งคู่นี่ต่างอยากจะแจ้งเกิดให้ได้ครับเพราะสองไฟนี่ในวันลุมพินีนี่ ยังไม่ชนะเลยครับ วันนี้นี่แปดแสนเล็กก็ เก่งหมัดมาครับโอ้แต่จังหวะนี้นี่โดนศอกของก้องไกลดีว่ากรรมการไม่นับครับลุกเร็วครับโดนหมัดโดนหมัดซ้ายครับ ยกสองโดนไปครับร่วงจังหวะนี้กรรมการยังไงครับนับแปดครับ นี่เป็นจังหวะที่แลกกันไปแลกกันมาครับ ในยกที่สองครับแฟนมวยครับโดนไปแล้วหนึ่งนับครับแปดแสนเล็กครับ ก้องไกลก็นิ่งเหลือเกินครับวันนี้ไม่บุ่มบามครับดูแลกหมัด แต่วันนี้นี่แปดแสนเล็กแก อาวุธอื่นไม่เห็นเลยฮะมีหมัด ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าความแม่นความหนักนี้ผมมองว่าก้องไกลไฟนี้นิ่งๆเหลือเกินครับ จนมามีจังหวะติดปุ่มแล้วแลกหมัดกันครับโอ้ล่วงอีกแล้วครับแปดแสนเลยครับ ตับหวานคานต่ำเลยครับจังหวะนี้ฮะโอ้โห ก้องไกลก็โดนต่างคนต่างโดนแต่ก้องไกลนี่ทนได้ครับแปดแสนเล็กโดนแล้วหล่นครับ เอาครับโดนไปสองนับแล้วครับตับหวานเริ่มจะกลายเป็นตับขมหรือเปล่าครับดูโดน ก้องไกลกดซับ แปดแสนเล็กแลกคืนมามาดูจังๆบังดู นวลลงไปซับ แปดแสนเล็กซับคืน โดนหมัดซ้ายครับสับศอกซ้ายก้องไกลกดกดบิดเสียบเข้าซ้ายทีนึงเสียบเข้าซ้ายกลับเข้าซ้ายสามดอกซ้อนๆกองคามุมของก้องไกลเลยครับแปดแสนเลยครับจบยกสองครับ โอ้โหนี่ก้องไกลเสริงเลยครับแม่ แจ้งเกิดได้สำเร็จครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ก็ปิดเกมไปในยกที่สองครับก็ถือว่าสู้เต็มที่แล้วครับทางด้านของแปดแสนเล็กครับ ถือว่าวันนี้นี่ก้องไกลมาโหดกว่าครับก็เป็นฝ่ายชนะไปครับฝ่ายนี้ก็ก้องไกลก็คว้าโบนัสไปด้วยครับ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ เรียกว่าสัปดาห์นี้นี่มวยเจ็ดคู่นี่น็อกกันไปสามคู่ครับ จ่ายโบนัสไปหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับเพราะว่ามีคู่ก่อนเวลานี้ได้โบนัสไปด้วยหนึ่งคู่ครับ นี่ก็เป็นผลการแข่งขันของนักชกไทยในศึกวันลุมพินี ยี่สิบสาม เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ผมบีมรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ